สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ I'm gonna help you วันนี้ดากับน้องเอวาจะมาทำ uh, นี่นะคะมัสโพเทโต๋นะคะมัสโพเทโต๋ today <Yeah. S 1> we gonna make m a s h e d potato so the first time we gonna p e e l e v e r y t h i n g that the Eva that the m o m m yeah y <Okay. S 2> <the> uh, you know how to do it Pull โอ้ยได t โอ้ย One, one hand, yeah? One hand. Okay. Two hands look you have to hold this two. <laughs> โอ้โหโอ้โหไทยยิงแลอโอ้ห้สด้ใ้สมาเคยมาใกล้ๆสิไหนดูสิเคยมาใกล้น่อยสิพูดนยะเคยเออได้สโอเคค้สิ You need to hold too. It was the one that was on the tree. Yeah. You yeah. no, got it done? Not yet. You have to do all this. Are you do this one? going to do this one. ๆๆๆวันนี้ตั้งกล้องไปไกลนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะปอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปล้างกันเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน,นเดี๋ยวมีแล้ oh. เวเยอะเอ่อ uh, we gonna leave that one we have to clean yeah yeah I need you on the c u t ต้องล้างนะคะหลังจากนั้นล้วก็ล้าง <Mommy? S 1> ล้างสาระแม่ไม่แม่ไม่ละค e v a นเอ n ่าคณะคาสีม่ามี wait for mummy okay oh mommy not c u t me in c u t yeah okay นี่นะคะเรียบร้อยนะคะหลังจากล้างเรียบร้อยแล้วเราก็มาช็อปกันนะคะช็อปอีกหน่อย This careful yeah This careful press นี่นะคะจะชอบป,ประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวไม่ให้ว่าแค่์ฟูนะ i t s nice I don't want to get the f a b e i c m o n e e d to show everyone how how we did it so okay <c oughs> ประมาณนี้นะคะประมาณนี้เพื่อที่ว่าจะทําให้มันฝรั่งนะคะสุกเร็วขึ้นแล้วก็เดี๋ยวดาวก็จะทําทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าทําทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ดาวก็จะแพ็คใส่ตู้เย็นด้วยนะคะแพ็คใส่ช่องฟิลส์อย่างนี้นะคะ mm hmm. แล้วก็น้ํานะคะน้ำเปล่าวางแค่นี้พูดดีดาวพีตัดสิดัดสิ we don't วีดอนคัสโนมอลนั่ t โอเคลุ so we don't pay with the ารนัท okay บอกเขานะคะว่าอย่าเล่นมีดนะคะแล้วก็คือตัดนะคะตัดแล้วก็เตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วนะ,ะอโอเค Be gentle ราศีพุธด,ดาวรา้ี เช็คดูนะคะว่าสุกหรือยงังก็คงจะอีกสักพักหนึ่งนะคะน่าจะใกล้ได้แล้วใช้น้ำร้อนล้างนะคะอันนี้เลยะคะ่ะโอเคค่ะขอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะน้องไอศครีมโอเคครับคเดี๋ยวเลยเป็นเบียร์อทนี่นะคะเสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เราล้างเรียบร้อยขอไม่ให้อีวอนนี่วอนงี่ยแล้วก็จะใส่พาสเตอร์นะคะพาสเตอร์ ใส่เนยนะคะใส่ไปเลยนะคะเ <Okay. S 2> ดอด,ด <Like it? S 1> อยูน <Yeah. S 1> ่นะแม่เยี่ยมเคยนมเราเพิ่งไปซื้อนมมาเมื่อกี้นะคะสำคัญมากน้องเอวาขาดนมไม่ได้ Small, okay? I want this cheese, nah. Yeah, cheese. I want this one. Cheese. I want this one one. Mm -hmm. We put two bags of cheese, okay? Then you throw. You need to open. No, Mommy, you like no. want Actually, the go on. Actually, we put only one, okay? Put only one, okay? Put only one bag, okay? Take okay. put uh pepper, pepper. Pepper, pepper. Right? I want help. Okay. i want help Okay. You break. can Break. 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 Okay. Break. It's Break. Really Oh, yeah. one hand hold this <laughs> <laughs> what

Help you <laughs> one, two, three, four, five, six, seven, eight, ten. Okay, well now mommy, do it. Okay, I'll let you do it now. It's mommy, and I do it. Okay, so it's quick. No, That's this. Mommy, no, papa, have to be like this more harder, it needs nice, strong. Wrong mommy, no, it it hurts hurts. Mommy, no. Yeah. yeah perfect, perfect. Mommy now it got hurt. quite eye. Be careful. Mommy to put it on. Yes, mommy, we need to put it on, okay? Beep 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 beep. I think we need to... oh, oh someone ในเิมในเพิ่มในเพิ่มในกันไปไงเพราะว่าค่อนข้างจะแห้งแห้ง Careful, o n t eat t o much. บดมันนะคะเนี่ยดีมากเลยหลายปีมากเป็น10บสปีนะคะยังใช้ดีมากเลยนะคะจริงๆสาม,มารถซื้อได้สะดวกมากใช้มือก็ง่ายค่ะออกกำลังกายนะะบีให้หมดเลยนะคะมันบดนี่คือมัน เราใส่เกลือลงไปแล้วนะคะแล้วคราวนี้ออรสชาติมันน่าจะโอเคแล้วเราไม่ต้องปรุงอะไรแล้วแต่น้องดีวาเนี่ยชอบกินกับแคจับนะคะ mm hmm. เขาจะไม่ชอบกินเนื้อเท่าไหร่จะก,กินก็มีไก่มีหมูนิดนึงคำสองคำนะคะไม่เยอะไ mm hmm. อ้ห I wanna help we yeah, c a n help Can I try a little bit. Mm. Have a try. Try. Okay, ah. i you can use this one. I don't you like it. Yeah. Ah, don't put it back, please. I ah, go in the toilet. Mm. กทูทอเล็ตไปกูทอเล็ตเป็นวัตช์เมาส์เนาะอันนี้นะคะว้าวคือต้องใส่นมไปเพิ่มนะคะเพราะว่านมน้อยแล้วก็นมออวานี่ยเวทเวทกูเก็ดอ่กูเก็ดอยู่ที Why well, did I didn't help you? I mean, I Yeah. It's Yeah, I Wow. Mom, nice. I want help. I want help. Okay. Like that? Mm -hmm. It's really hard, to You're going to be hurt like that. Yeah. So, what? It's a not เดีอ Have a try <I 'm S 1> See if you like it little bit it a, it Try Nice Better เมื่อกี้ค่ะแต่เมื่อกี้ขาดนมนะคะก็เลยใส่นมไปเพิ่ม Last time we we uh, we missing some r อลแ l ล we just add some more milk in so now it's okay now yeah taste nice now เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ yeah nice ล n แล้วเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเตือนตามกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย